ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายพงษ์ชัย มูลรินทร์ ผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมการบินภูเก็ต ในนามของฝ่ายบริหาร พนักงาน และเจ้าหน้าที่ทุกคน ที่มาร่วมชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี พร้อมทั้งถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจที่ดี และพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ทรงเจริญพระชนมพรรษา 72 พรรษานี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ น้อยใหญ่นานับประการ เพื่อประโยชน์อันมหาศาล ของประเทศชาติและประชาชนชาวไทย จึงทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงสถิตในดวงใจของอาณาประชาราษฎร์ และเกิดเป็นความผูกพัน ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์ กับประสบนิกรชาวไทยอย่างแน่นแฟ้น ณ มหามงคลสมัยนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เชิญชวนพนักงาน และเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมการบินภูเก็ต ตั้งจิตพร้อม น้อมอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก โปรดดลบันดาลประทานพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน โรคาพาธปราศล้างห่างไกล มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงพระเกษมสำราญ พระเดชานุภาพแผ่ไพศาล สถิตสถาพรในไอยศูนย์สิริราชสมบัติ เป็นพระมิ่งขวัญ ล่มฉัตรปกเกล้าเหล่าประสบนิกร ตลอดจีรัติการเทิน ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำบรรดาพนักงานและเจ้าหน้าที่ ศูนย์ควบคุมการบินภูเก็ตทุกคน กล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน สนองพระมหากรุณาธิคุณดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
นายพงษ์ชัย มูลรินทร์
นาย Napot Suknikhom
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตน
จะประพฤติปฏิบัติตน
เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจที่ดี
เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจที่ดี
และเป็นพลังของแผ่นดิน
และเป็นพลังของแผ่นดิน
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
มุ่งมั่นแน่วแน่
มุ่งมั่นแน่วแน่
แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ
แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ
และประชาชน
และประชาชน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่น
และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่น
ในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา
ในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา
ตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป
ตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ถวายคำนับ ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย บุญ ไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ให้ฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย เทิดไท้พระผู้วันในถวายใจ สาธุ ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเบิกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย บุญไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ให้ฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย เทิดไท้พระผู้วันในถวายใจ สาธุ น